ตอนนี้ครับผมเวลาประมาณเที่ยงฮะวันนี้เราจะไปที่สตูกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามีนัด กับน้องๆไปเตะบอลตอน 1 ทุ่ม ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอที่สตูกันก่อนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สตูดิโอแล้วครับผม เราจะลงไปดูน้องๆกันน้องๆเรียนเต้นอยู่กับแจม
นั่งทำงานครับอ้าว
เฉลยเลย บล็อก ไม่เห็นบล็อกเลย น้องๆก็กำลังเรียนเต้นกันอยู่ครับผมโดยมีครูพี่ปอนสอน ตอนนี้น้องๆเขากำลังพัก ระหว่างการ เรียนเต้นกันอยู่ครับผมเรามาสัมภาษณ์ความพร้อมที่น้องจะไปเตะบอลทุกคน ขอฉายานักฟุตบอลหน่อย ที่ลงมาเนี่ย
อ๋อที่ลงชื่อเควินเดอะคุณครับ
อันเนี้ยเนตันคืออะไรเนี่ย400นะ
ส่งบอลแบบปุ๊บถึงเท้าแน่นอนอ่ะ
สุดท้ายแน่นอนนะ
มันเหมือนเน
ใช่
สุดยอดชื่อฟุตบอลที่ลงเมื่อวานนะ
ตันไหมเนี่ย
พอปอกปั้นไงครับ
เดี๋ยววันนี้เป็นไงพอปักปั้น
บอกเลยว่า แชมป์โลกแชมป์โลก
แชมป์โลก ไปเล่นสนามแล้วแชมป์โลกนะ
ใช่
อ่ะไปต่อได้
ผมชื่อว่าเวอร์จิลวันไนท์
ชื่อ
กองหลังสุดโหด
กองหลังเลยนะ วันนี้แบบกองหน้าบุกเข้ามาไม่ผ่านไหมแน่นอน
ไม่ผ่าน
เพราะเรามีเวอร์จิลฟานไนท์
เตะขาหมดใช่เวอร์จิลวันไนท์ดูดิเนตันอันนี้คืออะไรอ่ะ
มิเตอร์ชไมโอ๊ตครับ
ลูกข่างเบเบซีโนเอ็กคาลิเบอร์อ่ะ
บินเซฟเลย
อันเนี้ย มันเฟี้ยวจังอ่ะเนตัน
ต้องอยู่คนละฝั่งกับพี่แล้วพี่เป็นอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่ของภาคล่าสุดใช่ปะ
อะไรวะ
พี่เป็นอะไรนะไอ้นี่ไงไอซองเบโก้
เนตันเดี๋ยวพี่จะเอาไปติดระเบิด
ไอซองเบโก้นี่ ขอชื่อฟุตบอลที่ลงเมื่อวานหน่อย
เออ อะไรนะ
ชื่อฟุตบอลที่ลงเมื่อวานอะ
เลโอเนลเมตัน
หลอกหายหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เล่นท่าเยอะแต่แบบ โยกทีเดียวก็หายเลย
ยกหาย ankle break เลยอ่ะ
เคอร์เบรก
เออ
เมสซี่เคอร์เบรก
เออ
โอ้โหเอาขาหักเลย เดี๋ยวไปรอดูตอนนี้ตอน ที่เราไปสนามกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงหอพักแล้วครับ จะกลับมาจากการเตะบอลกับน้องๆทุกคนวันนี้ enjoy มากฮะเราไว้เจอกันใหม่ครับผม Let's go.